เดี๋ยวก็ถึงเวลานัดแล้ว กันจะสั่งอะไรเพิ่มอีกไหม
ไม่เป็นไรแอน แค่กาแฟแก้วเดียวก็พอแล้วล่ะครับ
เอางั้นเหรอ เค้กร้านนี้อร่อยนะ
กันชายหนุ่มหน้าตาธรรมดากับแฟนสาวแอนนาสาวสวยมาดมั่นทั้งคู่ที่เพิ่งคบกันมาไม่ถึงเดือนเลยเป็นช่วงที่กันจะต้องทำคะแนนหน่อย ทำให้วันนี้เขาต้องมาเป็นเพื่อนแอนนาที่คาเฟ่นี้เพื่อคุยงานโปรเจกต์ใหม่กับคนจากอีกบริษัท กลิ่นหอมเลี่ยนที่อบอวลไปเต็มร้านทำให้จมูกของกันแสบไปหมดเพราะความจริงนั้นกันเป็น werewolf ที่แฝงตัวเป็นมนุษย์ปกติเลยมีประสาทรับกลิ่นที่เหนือคนทั่วไป
อ้าวชมพู่ ฉันก็กลัวแทบแย่ว่าคนที่มาคุยงานจะเป็นคนโหดๆที่เขาลือกัน ฉันก็เลยชวนแฟนมาด้วย เผื่อพลาดอะไรจะได้ไม่โดนอยู่คนเดียวไง <laughs> แหมแอนนา เพื่อนรัก เธอนี่ยังเหมือนเดิมเลยนะ โชคดีไปนะจ๊ะ เป็นฉันที่รับโปรเจกต์นี้มาทำเอง ดีเลย จะได้คุยกันได้ง่ายหน่อย รีบนั่งเถอะจะได้คุยงานกัน ว่าแต่จะไม่แนะนำหนุ่มหล่อที่อยู่ข้างหลังหน่อยเหรอจ๊ะ อ๋อนี่จัสตินแฟนของฉันเองล่ะ ฉันเองก็แอบกลัวเหมือนกัน ก็เลยติดแฟนมาด้วยเหมือนเธอไง
พอพูดจบสองสาวก็หัวเราะออกมาพร้อมกันและพูดคุยกันโดยไม่สนใจแฟนหนุ่มที่พามาด้วยเลย ฝ่ายแฟนหนุ่มทั้งสองคนเลยได้แต่นั่งเงียบกันจนทำให้เกิดบรรยากาศน่าอึดอัดตรงข้ามกับฝ่ายแฟนสาวแต่ที่ทำให้กันรู้สึกอึดอัดจนหงุดหงิดเป็นพิเศษกลับเป็นเพราะเขาได้กลิ่นของเผ่าคู่อริอย่างแวมไพร์มาจากแฟนหนุ่มของอีกฝ่ายนั่นเอง กันแอบมองสำรวจจัสตินทุกซอกทุกมุมอีกฝ่ายมีท่าทางขี้เก๊กสมกับเป็นแวมไพร์ยิ่งเขามองก็ยิ่งรู้สึกไม่สบอารมณ์แต่กันก็รู้ดีว่าที่เขารู้สึกไม่ชอบหน้าอีกฝ่ายเป็นเพียงความขัดแย้งที่ฝังอยู่ในสายเลือดถึงแม้ว่าปัจจุบันทั้งสองเผ่าพันธุ์จะสงบศึกกันแล้วก็ตาม ทางด้านจัสตินแวมไพร์หนุ่มมาสุขุมก็คิดเหมือนกันถึงแวมไพร์จะไม่ได้มีประสาทรับกลิ่นดีเท่ากับ werewolf แต่เขาก็ได้กลิ่นเลือดของเผ่าพันธุ์คู่อริท่ามกลางกลิ่นหวานเลี่ยนในคาเฟ่ได้อย่างชัดเจน จัสตินเองก็แอบมองอีกฝ่ายด้วยสายตาที่ไม่ต่างกัน
เอาเป็นว่าตกลงตามนี้นะชมพู่ ได้จ้ะ ยินดีที่ได้ร่วมโปรเจกต์กับเธอนะแอน ฉันก็เหมือนกันจ้า งั้นไว้นัดเจอกันอีกทีนึง วันที่ไป survey สถานที่แล้วกันนะ ตามนั้นจ้ะ
ทางด้านแอนนาและชมพู่ก็คุยงานกันเสร็จเรียบร้อยและก็ร่ำลากันแล้วและแยกย้ายกันไปโดยต่างก็ทิ้งแฟนหนุ่มของตัวเองไว้เพราะต้องกลับไปทำงานต่อกันทั้งคู่ กันที่ทนความน่าอึดอัดไม่ไหวได้ขอตัวและเดินไปที่ลานจอดรถเพื่อที่จะกลับบ้านพอกันขึ้นรถเขาก็สังเกตว่าจัสตินเองก็จอดรถอยู่ที่ลานจอดรถเดียวกันแต่อีกฝ่ายไม่ได้กลับขึ้นรถจ้องมองมาที่เขา ทางด้านจัสตินถึงแม้ว่าตอนแรกเขาจะรู้สึกไม่ค่อยดีกับ werewolf หนุ่มแต่พอมองหน้าตลกๆของกันกลับทำให้เขารู้สึกอยากลองแกล้งอีกฝ่ายขึ้นมาเสียอย่างนั้นเขามองกันที่ขับรถออกไปด้วยสีหน้าที่อ่านได้ยาก ในตาสีแดงสะท้อนแสงแวววาวออกมาดูน่าพิศวง วันต่อมากันก็มาออกเดทกับแอนนาทั้งคู่ไปเดินช้อปปิ้งกันในห้างใหญ่แต่ส่วนใหญ่เป็นแอนนาที่แวะเข้าไปในตามร้านเสื้อผ้าร้านต่างๆหลังจากนั้นมื้อเย็นทั้งคู่ก็ไปกินอาหารกันโดยแอนนาเป็นคนเลือกร้านอาหารแนว clean clean ด้วยความที่เป็น werewolf ทำให้กันชอบกินพวกเนื้อมากกว่าถึงจะไม่ถึงกับกินไม่ได้เลยแต่ผักบางอย่างก็เป็นพิษกับร่างกายของเขา
กันทำไมไม่ค่อยกินล่ะ สลัดของที่นี่อร่อยมากนะ ผักก็สดออก
เออคือที่ผมเคยบอกไงว่าผมแพ้ผักหลายอย่างก็เลยกินไม่ค่อยได้
ข้ออ้างชัดๆเลยอ่ะ กันเนี่ยไม่ชอบกินผักเป็นเด็กไปได้
เออแฟนของเพื่อนแอนนาที่มาวันก่อนชื่ออะไรนะครับ จัสตินใช่ไหม
ใช่ มีอะไรเหรอ ไม่เคยเห็นกันสนใจมาก่อน
อ๋อเปล่าเปล่าแบบว่ารู้สึกเหมือนเขามีอะไรคล้ายๆผมนิดหน่อยนะ
กันพูดอะไรอ่ะ จัสตินเขาดูเป็นหนุ่มมาดเนี้ยบจะตายไป ไม่เห็นเหมือนกันตรงไหนเลยอ่ะ
พอกันกลับมาถึงบ้านเขาก็ล้มตัวลงนอนบนโซฟาด้วยความเหน็ดเหนื่อยในทันทีเขาหมดแรงยังกับว่าไปต่อยตีกับพวกไฮยีน่ามาทั้งวันแถมท้องก็ร้องไม่หยุดเพราะแทบไม่ได้กินอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเลย
โอ้ย มีแฟนสักคนเนี่ยทำไมมันถึงยากขนาดนี้นะ
วันต่อมากันที่ไม่ต้องออกไปไหนกับแอนนาเขาเลยไปที่ห้างเล็กๆไกลบ้านเพื่อที่จะหาอะไรกินกันมุ่งหน้าไปที่แผนกขายเนื้อที่เขาโปรดปรานเพื่อชดเชยที่เมื่อวานแทบไม่ได้กินอะไรเลยแค่เห็นกันก็น้ำลายสอ แต่ตอนที่กันกำลังเลือกเนื้ออยู่นั่นเองเนื้อทั้งหมดก็ถูกกวาดไปจนหมดเกลี้ยงทำเอากันงงจนยืนค้างไปครู่หนึ่งเลยก่อนที่จะรู้สึกตัวแล้วจึงเห็นว่าคนที่กวาดเนื้อไปทั้งหมดก็คือแฟนหนุ่มของเพื่อนแอนนาแวมไพร์หนุ่มจัสตินนั่นเอง
เออขอโทษนะครับ พอดีที่บ้านผมมีงานเลี้ยงน่ะเลยต้องเหมาเนื้อไปหมดเลย คุณจะแบ่งไปไหม เอากี่ชิ้นดีครับ หมดนั่นเลย เอ๊ะเอ๋ สามชิ้นครับ เออ <laughs> คุณนี่ล้อเล่นเก่งจังเลย นี่ครับ ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะ
คุยจบจัสตินก็เดินไปทันที การมองอีกฝ่ายไล่หลังไปด้วยความประหลาดใจ ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะจำเขาไม่ได้ หรือหน้าตาของเขาจะไม่เป็นที่น่าจดจำขนาดนั้นเลยหรือยังไงกันนะ แม้แต่กลิ่น werewolf เจ้าแวมไพร์นั่นก็ยังจำไม่ได้เลยเหรอ การรู้สึกไม่สบอารมณ์ขึ้นมาแปลกๆทำให้หมดอารมณ์จะซื้อของต่อแล้วกลับบ้านทันที ทางด้านจัสตินได้แอบมองกันอยู่ด้วยความขบขันที่ได้แกล้งอีกฝ่าย
แค่หยอกเล่นแค่นิดเดียว ก็หัวเสียขนาดนี้ซะแล้ว ถ้ามากกว่านี้แล้วก็นะ คงจะไม่ไล่กัดฉันจนจมเขี้ยวหรอกใช่ไหม
จัสตินหัวเราะออกมาพร้อมกับรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ก่อนที่จะเอาเนื้อหลายแพ็คที่แวมไพร์หนุ่มแย่งมาจาก werewolf ไปวางไว้ที่เดิม กันกลับมาที่ห้องเขายังไม่หายอารมณ์เสียเรื่องของจัสตินไม่รู้ทำไมเขาถึงเอาเรื่องของแวมไพร์หนุ่มออกจากหัวไปไม่ได้ตอนนั้นเองที่เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น
ฮัลโหลกัน พอดีแอนอยากวานให้กันมาช่วยอะไรหน่อยนะคะ
ได้สิแอน เรื่องอะไรเหรอ
คือวันศุกร์หน้าแอนอยากให้กันไปดูสถานที่แทนแอนหน่อย ของโปรเจกต์ที่คุยกันในวันนั้นนะคะ พอดีแอนเกิดติดธุระด่วนก็เลยไปไม่ได้
ได้ครับ ว่าแต่มันที่ไหนล่ะครับแอน
ที่
สถานที่ที่แอนขอให้กันเดินทางไปดูแทนนั้นทั้งไกลทั้งเดินทางลำบากกันต้องนั่งเครื่องไปต่อรถยนต์เพื่อไปต่อเรือข้ามฟากอีกที กันต้องเหนื่อยกับการเดินทางอย่างมากเพราะนอกจากหลายต่อเขายังต้องรีบเดินทางเพื่อให้ทันเวลาด้วย ในระหว่างเดินทางนั้นกันก็เริ่มคิดถึงเรื่องที่เขาคบกับแอนนาว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกหรือเปล่า เขารู้สึกเหนื่อยเวลาที่อยู่กับแอนนาแทนที่จะมีความสุข ไหนยังต้องปิดเรื่องที่เป็น werewolf เป็นความลับอะไรอะไรไม่ได้ดีขึ้นจากตอนที่เป็นแค่เพื่อนกันเลย กันรีบเร่งเดินจนมาถึงเรือข้ามฟากถึงแม้ว่าวิวทะเลจะสวยงามแต่เขาก็ไม่มีอารมณ์จะดื่มด่ำกับมันเลยมีหนำซ้ำพอเรือออกจากท่าได้ไม่นานกันก็เริ่มมีอาการเมาเรือรุนแรงเพราะทั้งความเครียดความเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง ทั้งพักผ่อนน้อยและไม่ค่อยได้กินอาหารทำให้กันไม่สามารถประคองสติเอาไว้ได้อีก
มา ไม่ไหวแล้ว คุณเป็นอะไรไปนะคุณ เดี๋ยวก่อน คุณ เฮ้ยนาย
กันฟื้นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองกำลังนอนอยู่ในห้องพักที่ไม่คุ้นตาโดยที่ยังไม่ทันสำรวจรอบข้างดีเขาก็พบว่าจัสตินกำลังนั่งมองมาที่ตัวเองที่นอนอยู่พร้อมกับรอยยิ้มที่ประหลาด กันตกใจจนหน้าแดงแต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้พูดอะไรท้องของเขาก็ร้องออกมาดังลั่นทำให้เขายิ่งอายจนหน้าแดงเสียยิ่งกว่าเดิม
เออผมขอกินอะไรหน่อยได้ไหมครับ <laughs> ฮ่าฉันนึกอยู่แล้วว่าเธอต้องหิวแน่ ตามมาสิ ฉันทำอาหารไว้ให้แล้ว
กันเดินตามจัสตินออกมานอกห้องนอนเขาถึงรู้ว่าตอนนี้อยู่ในบ้านพักเล็กๆที่มีแค่ห้องนอนห้องนั่งเล่นกับครัวเล็กๆพอให้ทำอาหารง่ายๆกินเองได้ดูน่าอยู่ไม่ใช่เล่น กันนึกในใจว่าถ้าหากว่าเขาได้มาเที่ยวที่นี่แทนที่จะมาทำงานให้แฟนสาวที่นี่ก็ดูยอดเยี่ยมไม่ใช่น้อย จัสตินให้กันนั่งที่โต๊ะอาหารเล็กๆทำให้เขาอดแอบรู้สึกประหลาดไม่ได้ว่าตอนนี้มีแวมไพร์คู่อริกำลังยกสเต็กของโปรดมาเสิร์ฟและยังมีน้ำสตรอเบอรี่ที่เขาชอบมากๆด้วย ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญที่จัสตินทำมาให้แต่กันอดรู้สึกดีขึ้นมานิดหน่อยกับแวมไพร์ตรงหน้าไม่ได้
ฉันคิดว่าเธอน่าจะหิวมากแล้ว กินได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจ เออครับ
หลังจากท้องอิ่มกันถึงเพิ่งนึกได้ว่าตัวเองมาทำอะไรที่นี่จนหน้าตาตื่น
เป็นอะไรเหรอ หน้าตาตื่นเชียว คือผมลืมไปสนิทเลยนะว่าผมนัดคุยงานเรื่องสถานที่เอาไว้ นี่กี่โมงแล้วนะครับ เออแย่แล้วสิ เลยมาขนาดนี้แล้วเหรอ นี่เธอใจเย็นก่อน เรื่องนั้นน่ะ ฉันจัดการเรียบร้อยแล้ว อ่าเออขอบคุณมากเลยนะครับ
กันขอบคุณจัสตินด้วยความเขินอายเขาไม่เคยพลาดจนต้องให้ใครมาช่วยเหลืออย่างนี้เขาแอบมองจัสตินที่ส่งยิ้มมาที่เขาเขาเริ่มรู้สึกดีกับอีกฝ่ายขึ้นมาดูเหมือนว่าพวกแวมไพร์ก็ไม่ได้แย่เสมอไป ทางด้านจัสตินเขาเองก็มาที่เกาะนี้ก่อนหน้ากันด้วยสาเหตุเดียวกันคือมาแทนชมพู่แฟนสาวที่ดูแลโปรเจกต์นี้ความจริงจัสตินเป็นหลานของเจ้าของบริษัทที่ชมพู่ทำงานแต่เขาไม่ได้บอกแฟนสาวอันที่จริงจัสตินแค่คบกับชมพู่เล่นๆเพราะรู้สึกเบื่อหน่ายในชีวิต ตอนนั้นเองที่จัสตินได้เจอ werewolf อย่างกันทำให้เขาเกิดรู้สึกสนุกอยากแกล้งแฟนของเพื่อนแฟนดูสักหน่อยก็เลยลองเริ่มหยอกล้ออีกฝ่าย แต่แกล้งไปแกล้งมาจัสตินก็รู้สึกติดใจกันขึ้นมาในตอนที่รู้ว่า werewolf หนุ่มต้องมาดูสถานที่แทนแฟนจัสตินเลยมาดักรอด้วยความตื่นเต้น ระหว่างที่กำลังคิดอยู่ว่าจะเข้าไปแกล้งกันยังไงดีจัสตินก็เห็นว่ากันมีท่าทางไม่สู้ดีจึงรีบเข้าไปประคองร่างของ werewolf หนุ่มเอาไว้ก่อนที่จะกลายเป็นลูกหมาตกน้ำ หลังจากนั้นจัสตินจึงพากันที่ยังไม่ได้สติมาที่บ้านจัสตินคอยดูแลกันเป็นอย่างดีคอยช่วยเช็ดหน้าเช็ดตาให้ werewolf หนุ่มที่หลับไหลอยู่ก่อนที่จัสตินจะนึกได้ว่าหากหมาน้อยตื่นขึ้นมาก็คงจะหิวเขาเลยเตรียมอาหารที่น่าจะเหมาะกับ werewolf เอาไว้ด้วย ระหว่างนั้นเขาก็ได้สั่งให้ลูกน้องของตัวเองไปคุยงานเรื่องสถานที่แทนกันที่มาแทนแอนนาอีกทีแทน กันที่กำลังคิดอะไรเพลินๆต้องสะดุ้งตกใจเมื่ออยู่ๆจัสตินยื่นมือมาจับมุมปากของเขา
อ๋อ ปากของเธอเลอะซอสน่ะ เออเออขอบคุณครับ
กันรู้สึกเขินหนักมากยิ่งแวมไพร์ตรงหน้าดูแลเขาดีเท่าไหร่กันก็ยิ่งทำตัวไม่ถูกปกติเขามีแต่คอยดูแลคนอื่นไม่เคยถูก take care อย่างนี้มาก่อน อย่างแอนนากันก็ต้อง take care เอาใจจนบางครั้งก็ละเลยตัวเองเมื่อการคิดมาถึงตรงนี้ทำให้เขาอดรู้สึกเปรียบเทียบระหว่างจัสตินกับแอนนาไม่ได้ บางทีเขาควรจะเลิกกับแอนนาแล้วหาแฟนหนุ่มดีนะมันคงรู้สึกดีและไม่รู้สึกเหนื่อย กันรู้สึกตัวว่าเริ่มคิดอะไรบ้าๆรีบสะบัดหัวไล่ความคิดนั้นออกไป
ทำไมเธอเอาแต่ใส่หัวแบบนั้นเล่า อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมอิ่มแล้ว ขอตัวไปพักอีกหน่อยนะครับ <laughs>
เสียงหัวเราะอารมณ์ดีไล่หลังมาทำให้กันรีบเดินหนีอีกฝ่ายเข้าห้องนอนเขารู้สึกร้อนขึ้นมาที่ใบหน้าอย่างประหลาด กันอาบน้ำเสร็จก็ล้มตัวลงนอนบนเตียงแต่ werewolf หนุ่มก็ต้องตกใจเด้งตัวขึ้นมาทันทีเมื่อจัสตินมานอนอยู่ข้างๆบนเตียงด้วย
คุณจัสตินเข้ามาในนี้ได้ไงนะครับ และขึ้นมานอนบนที่นอนผมได้ยังไงกับบ้านพักหลังเนี้ยมันมีห้องนอนแค่ห้องเดียวนี่นะ แล้วเธอจะให้ฉันไปนอนพักที่ไหนเล่า เออเออ อีกอย่างหนึ่งนะ เธออาจจะลืมไป เนี่ยบ้านพักของฉัน
ตอนนั้นเองที่หน้าของกันร้อนเผาขึ้นมาอย่างรุนแรงจริงอย่างที่แวมไพร์หนุ่มว่าการลืมไปซะสนิทเขาเผลอนึกว่าที่นี่คือที่พักที่แฟนสาวจองไว้ให้
เออคือถ้างั้นขอโทษนะครับ งั้นเดี๋ยวผมออกไปเอง ไม่ต้องหรอกนอนด้วยกันนี่ละ
เช้าวันต่อมากันตื่นขึ้นมาพบว่าบนเตียงนอนด้านข้างนั้นว่างเปล่าแม้กันจะรู้สึกวูบโหวงขึ้นมาแต่อีกใจก็รู้สึกโล่งอกที่ยังไม่ต้องเห็นหน้าจัสตินเพราะกันรู้สึกว่าเมื่อวานเขาทำเรื่องหน้าขายหน้าเอาไว้กันตั้งใจจะรีบหนีกลับบ้านก่อนที่จะได้เจอกับจัสตินอีก
เหม่ออะไรนะคุณหมาป่า ตื่นแล้วก็ไปแปรงฟันล้างหน้าซะ แล้วก็มากินข้าวเช้าได้แล้วครับ วันนี้ผมทำสเต็กแบบแรไว้ให้ด้วยนะ
อยู่ๆจัสตินก็โผล่มาทำให้กันสะดุ้งตกใจก่อนที่จะหน้าแดงด้วยความอายที่จัสตินมาเห็นท่าทางน่าอายของเขาอีกแล้ว การมานั่งที่โต๊ะอาหารเรียบร้อยเป็นอีกครั้งที่จัสตินเข้ามาดูแลเขา แวมไพร์หนุ่มทยอยเสิร์ฟอาหารที่เขาทำด้วยตัวเองตั้งแต่สเต็กแบบ rare น่ากินน้ำสับปะรดและของหวานอย่างโยเกิร์ตผลไม้ไม่มีลูกเกดที่เป็นของแสลงของ werewolf ผสมอยู่ กันแอบให้คะแนนความใส่ใจของแวมไพร์ตรงหน้าเพิ่มขึ้นอีกเขาได้แต่คิดว่าหากใครได้จัสตินเป็นแฟนคงเหมือนโชคหล่นทับเพราะแวมไพร์คนนี้คอยดูแลเอาใจใส่อีกฝ่ายอย่างดี พอคิดแบบนั้นกันก็แอบรู้สึกผิดต่อแอนนาไม่ได้ถึงเขาจะตามใจแอนนาตลอดแต่เขาไม่ได้ใส่ใจกับรายละเอียดต่างๆของแฟนมากเท่านี้เลย นั่นทำให้กันนึกได้ว่าแฟนของจัสตินก็คือชมพู่เพื่อนของแอนนาเมื่อคิดอย่างนั้นกันก็รู้สึกเศร้าแปลกๆขึ้นมา
ขอบคุณครับ ไม่เป็นไร ฉันยินดีทำเพื่อเธอ
เมื่อกันได้ยินคำพูดนั้นเขาก็ยิ่งรู้สึกไม่ดีแวร์วูฟหนุ่มตัดสินใจแล้วว่ากลับไปเขาจะต้องทำสิ่งที่ควรทำมาตั้งนานแล้ว ตอนสายจัสตินขอตัวออกไปทำธุระกันจึงได้โอกาสรีบเก็บเสื้อผ้าของตัวเองใส่กระเป๋ากันรู้แล้วว่าความรู้สึกประหลาดที่มีให้กับจัสตินคืออะไรแต่นั่นเป็นเรื่องที่ไม่ควรอย่างยิ่ง เพราะตอนนี้ทั้งกันและจัสตินต่างก็มีแฟนด้วยกันทั้งคู่และความรู้สึกที่เกิดขึ้นอาจจะมีแค่เขาเพียงฝ่ายเดียว กันไม่อยากจะรู้สึกไปมากกว่านี้เขาจึงตัดสินใจกลับบ้านโดยที่ไม่ร่ำลาแวมไพร์หนุ่ม หลังจากกลับมากันก็ได้นัดเจอแอนนาและตัดสินใจเอ่ยปากขอโทษเธอและบอกเลิกแอนนาทันที
อืม ไม่เป็นไรกัน แอนก็ไม่ได้คิดจะคบจริงจังขนาดนั้นหรอกนะ ขอโทษที่ต้องบอกกันตรงๆ แต่กันน่ะค่อนข้างจืดชืดสำหรับแอนน่ะกันน่ะดีแต่ตามใจแอนเท่านั้นแหละ อย่างอื่นก็ไม่ใช่สเปคของแอนเลย
อ่า ครับ
หมดเรื่องแล้วใช่ไหมงั้นแอนกลับเลยนะ พอดียุ่งๆอ่ะ โชคดีแล้วกัน
ครับ
กันทางรู้สึกอึ้งที่เรื่องจบลงอย่างง่ายดายและโล่งใจอย่างน่าประหลาดเขาคิดดีแล้วที่ทำแบบนี้อย่างน้อยก็ไม่ต้องคาราคาซังและฝืนทำในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเองอีก ระหว่างที่กันเดินกลับบ้านเขาก็รู้สึกเหนื่อยอย่างบอกไม่ถูกเหมือนว่าวันนี้เขาจะใช้พลังไปมากแต่เขาก็รู้สึกโล่งอกที่ได้ตัดความสัมพันธ์กับแอนนาอย่างราบรื่นต่อไปเขาสามารถจะทำตัวอย่างที่ตัวเองจะสบายใจทำเรื่องที่อยากจะทำตามใจตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกว่าบางอย่างได้ขาดหายไปเขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรแต่ก็ไม่มีความมั่นใจว่าจะสามารถไขว่คว้ามาได้ไหม ไม่รู้ว่าเป็นเพราะกังวลเรื่องในอนาคตมากไปหรือเปล่าทำให้กันรู้สึกวูบขึ้นมาอีก แต่จัสตินก็ได้เข้ามาช่วยประคองกันเอาไว้ได้อีก
เธอเนี่ยนะแอบหนีกลับโดยไม่ได้บอกฉันสักคำแล้วก็มาวูบอีกแล้วต้องให้คอยดูแลตลอดเลยสินะ อ่ะคุณจัสติน แบบนี้เนี่ยฉันควรจะลงโทษเธอแบบไหนดีเนี่ย นี่สเต็กริบอายที่เธอชอบ ขอบคุณนะครับรีบกินเถอะนะแล้วเธอก็ไม่ต้องคิดมากเรื่องชมพู่นะฉันบอกเธอแล้วที่ฉันขอตัวไปทำธุระวันนั้นเพราะพอฉันรู้ว่าฉันรู้สึกยังไงกับเธอ ฉันก็รีบไปเคลียร์ตัวเองทันที ครับผมรู้แล้วล่ะคุณบอกผมเป็นรอบที่ร้อยได้แล้วมั้ง ก็ฉันกลัวเธอเข้าใจผิดนี่นะดูเธออารมณ์ไม่ค่อยดีด้วย ผมไม่ได้อารมณ์ไม่ดีนะครับผมแค่เจ็บเออเออช่างมันเถอะ ว่าแต่ผมขอถามอะไรคุณหน่อยสิคุณชอบผมได้ยังไงกันน่ะผมออกจะจืดชืดแล้วก็หน้าตาไม่ดีด้วย ใครบอกว่าเธอจืดชืดกันเล่าอ๋อแล้วก็เรื่องหน้าตาน่ะอืมมันก็อาจใช่นะ นี่คุณ ฟังฉันให้จบก่อนสิถึงเธอจะหน้าตาดีหรือว่าไม่ดีฉันก็ไม่ได้มองเธอตรงจุดนั้นสักหน่อย อันที่จริงแล้วตอนแรกฉันแค่อยากลองแกล้ง werewolf อย่างเธอดูเท่านั้นแต่ว่าพอเห็นเธอแยกเขี้ยวใส่เดี๋ยวก็ทำหน้าตาประหลาดมันก็ทำให้ฉันรู้สึกสนใจเธอขึ้นมา แล้วก็ตอนที่ฉันรู้สึกว่าเริ่มชอบเธอแล้วก็คือตอนที่เธอกินอาหารฝีมือของฉันด้วยท่าทางน่าอร่อยนั่น เธออาจจะไม่รู้นะความจริงแล้วฉันเป็นเชฟแต่เพราะว่าต้องมาดูแลกิจการก็เลยไม่ได้ทำอาหารมานานมาก พอมีคนกินอาหารฝีมือของฉันแล้วก็ยิ่งกินอย่างมีความสุขขนาดนั้นอีกฉันก็เลยตกหลุมรักเขาอย่างจังเลยล่ะ อะนี่คุณ อะไรเล่า นี่ฉันกำลังบอกรักเธออยู่นะหรือว่าเธอสนใจสเต็กตรงหน้ามากกว่าฉันกันล่ะ คุณนี่มัน ฉันน่ะรักเธอเพราะว่าเธอรักอาหารของฉันมันก็ง่ายๆแบบนี้นี่แหละความรักน่ะ อ่ะ ผมก็รัก สเต็กนะ